เยี่ยวรถเจ้าที่
ผู้ชาย
ผู้ชาย เยี่ยวรถเจ้าที่เดี๋ยวแป๊บนะ
กี่นาที
เดี๋ยวแกหันมาบอกเอง
พี่ฟ้าเนี่ย เข้าไปไหนเลย
ไปนั่งอยู่ข้างน้อง หนูนั่งอยู่ข้าง มันนั่งอยู่นั่งหนูไม่นั่งข้างเลย
นะ
อ่ะแรกเอาเลย อันนี้คือเด็กอะมันพูดไทยไม่ได้มันสื่อยากอีก
ฮะพูดไทยไม่ได้ด้วย
มันพูดไทยไม่ได้แต่มันฟังรู้เรื่อง
ก็เดี๋ยวเอาแซกสื่อเอาด้วยกัน นะ แซกตอนนี้ปลายเท้าพ่อเงียบก่อนนะ
เดี๋ยวกันแป๊บนึง
ตอนนี้ปลายเท้าแซกเหน็บชาไหม
ตึง
ชาไหมผมถามว่าคุณชาไหม
ไม่ชาครับ
ไม่ชาอุ่นไหม เย็นไหม
ไม่
ไม่มีอาการนะ
ปกติครับ
เดี๋ยวถ้าแซกรู้สึกว่า เท้ามันอุ่นเย็นหรือชาอย่างใดหนึ่งบอกผมเลยนะเพราะว่าน้องมันไม่พูดต้องเอานักข่าวสื่อแทนแล้ว แซกรู้สึกยัง
ไม่ครับ
ถ้ารู้สึกบอกนะครับ รู้สึกไหม
ไม่
ไม่รู้สึกเลยเหรอ แซกถ้ารู้สึกบอกนะ
รู้สึกแน่มันรู้สึกเมื่อย
ไม่เลยหมอปลา
แป๊บนึง มันเด็กมันไม่พูดอ่ะ
มันรู้สึกกลัว
ปกติพูดได้ไหมคะ
เงียบก่อนหนูเงียบหนูเงียบก่อน ดูไปทำให้มันหายแล้วก่อน แม็กมีอาการไหม โอเคโอเคไม่เป็นไรพอแล้วนั่งสบายเลย ตรงนั้นมันก็ไม่ให้ไป ตรงนี้มันก็สื่อไม่ได้
เอาตรงไหนที่มันสื่อได้นะ
มันสื่อไม่ได้เลยพี่ผมพยายามเอาร่างนักข่าวสื่อแล้วอะ
ต้องอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนเอาไงดีวะ
แต่ตัวน้องมันมีอะไรไหมคือว่า
มันไม่มีไงแจ็ค พอมันไม่มี
มาแล้วจ้า
ไปตรงปากทางไหมครับถนนน่ะทาง
มันไม่ได้อะมันไม่ใช่จุดนั้นนะ
มันไปไม่ถึงจุดใช่ไหมพี่มันก็ไม่ได้
ใช่
ตอนนี้ไม่ให้เข้า ถ้าเดี๋ยวเข้าพรุ่งนี้เที่ยงเขาบอก
บอกพ่อมึงตายพรุ่งนี้เที่ยง
ใครจะรอ
ใครจะรอ แกว่าบอกให้ถ่ายรูปแล้วก็เข้าได้
แป๊บแป๊บแป๊บ
ให้เข้าไปพรุ่งนี้เที่ยงเจ้าของเขาอยู่
แป๊บแป๊บ ลองกระตุ้นดูนะผมจะกระตุ้นให้ดูนะเพราะมันไปตรงนั้นไม่ได้ ผมกระตุ้นนะ อ่ะเป็นไง มึงลุกดิ ลุกดิลุกดิ ลุกลุกลุกจับแก้ผ้าเลย เฮ้ยช่วยจับแก้ผ้า
พ่อบอกซิว่าให้ลุกพูดซิพ่อพูดหน่อย
ลุกอ่ะลุกอ่ะ
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุก
อ่า
เขาเป็นคนลาว
เอาลุกยืนมือดิ ชูมือดิ
ยืนมือยืนมือ
ยืนมือ ตะเบะตะเบะตะเบะนี่เร็ว
ตะเปียตะเปีย
ตะเบะตะเบะ
เปียมันไกลว่ะ
คือไม่ได้กินยาเลยใช่ไหม
ไม่ได้กินหมอปลาไม่ได้กิน
ทื่อเลยนักหนาว่ามาจับแม่งจับแก้ผ้าแม่งเลยจับทอก
เขาก็ฟังไม่รู้เรื่องหมอปลา
มาเนี่ยเรื่องก่อน มันเป็นยังไงมันเองลองเล่าอาการมันเป็นไงตอนนี้มันเป็นยังไง เป็นยังไง
ไหนเดินมานอกเนี่ยหาเส้นนอกเส้น
มา ปล่อยแม่งเลยแล้วเราไปปิดห้อง
เป็นไง ยังไง
มันเป็นไงมันเป็นไงเดี๋ยวไล่ผีให้อ่ะ แดงมาแล้ว กูก็เจ็บไปเนี่ย มันเป็นไงเจ็บไหม
เจ็บผ้านึกว่า
เจ็บไหมเจ็บไหม
ว่ายังเนาะ
ถามคนนี้ว่าเจ็บไหม
เจ็บผ้านึกว่าเจ็บผ้า
รู้ตัว
อ่ะ
เจ็บครับ
อะไรเข้าตัว
ขอถุงมือหน่อยพี่หมูดึงลิ้นให้หน่อย
พี่หมู
ช่วยดึงลิ้น
พี่หมูอีกแล้ว
ดึงลิ้นมีถุงมือไหมไปดึงลิ้นเลย
เอาถุงมือมาในกระเป๋า
แป๊บเดียว ถ้าอยากหายอ่ะ
คิดว่าพี่พาเขาขึ้นรถ
ไป ไปเลย เอาละแค่นี้พี่แค่นี้แกงมา พี่หมูดึงลิ้นดึงลิ้น
ยังไง พูดเลยถ้าไม่พูดเดี๋ยวเขาจะทำแล้วนะเราต้องพูด
ลาดวะ
พูดเร็ว
เจ็บบ้าเจ็บบ้านะบอกคน
ทำไมพูดปะ
บอกตัว
ไปเปล่า
บอกตัวเป็นบอกเขาได้จันเก่าอ่ะเป็นบอก
ไหม
เจ็บลูกเจ็บก่อน
กระตุ้น
มันก็รู้ตัวมันเอง
ดึงลิ้นดึงลิ้นเดี๋ยวดึงลิ้น
ปกติพูดได้
ให้พี่หมูดึงเนี่ยวงกัด
เล่นเกมเล่นอะไรคุยได้ปกติเหมือนเด็กธรรมดา
เสียดาย
เอาอะไรปะเนี่ยอยากได้อะไรปะเนี่ย
พ่อพูดสิพ่อพูดแปลด้วย
อะไรช้างนะวะอะไรช้างนะวะ มีอะไรยังนะวะ
ยกนี่เห็นนะก็บอกยกสองมือ
ยก
ขึ้นสองมือ
ขึ้นจัง
ยกขึ้น
ยกขึ้น
ปกติ
ไอ้วิ่งเอ็งวิ่งไปลองวิ่งหน่อยวิ่งแล้วกลับมา
เอาวิ่งมานี่
เรียนกันเถอะเรียนกันปกมาขึ้นเรียนปกมาขึ้นเรียนไหน
วิ่ง
เอาวิ่ง
เรียนวิ่ง
วิ่ง
เรียนไหน
ปกติไปไวไหม
เรียนกันเรียนปกมาขึ้น เรียนกันดิเรียนหาคนที่เขานี่แก เรียนไว้เนาะเรียนกันปกมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงลิ้นดึงลิ้น
เฮ้ยไปได้นี่
วิ่งมา
วิ่งมาทาง
ตรงนี้
กระเทียงกระเทียง
หันหลังกลับไปหัน
มาไว้
วิ่งไงวิ่งไงวิ่งไง
หน้าตาเปลี่ยนแล้ว อ่ะดึงลิ้นแน่พี่หมูดึงให้หน่อย นอนเอาเสือ มาดึงลิ้นทีนี้เองเจ็บเองจะได้พูด อ่ะนอน นอน
ปิดปิดปิด
นอนนอน นอนเลย เอาหมอนหน่อยหมอนหน่อยหมอนหน่อย
แม่เอาหมอนมาใบหนึง
ทุกอย่างมันต้องมาวิทยาศาสตร์ต้องมาแล้ว จริงๆเพราะมันไม่ให้ไปอ่ะ อ่ะ
นอน
เอารองเท้าออกก่อนรองเท้าก่อน อ่ะนอน ดึงโคน ดึงโคน ดึงโคนนะพี่ แต่ต้องให้ใครล็อกนะใครล็อกคอมันกัดนะมันกัดนะมันกัดนะ เอาตัวนี้ล็อกคอ ล็อกคอ อ่ะนอนนอนอย่ามันจะได้พูด
นั่งบอกเขาเลย นั่งนั่งนอน นอนนอนนอน
นั่งลงนั่งลง
นอนหมอนหัวเขา
มานะ
แม่คุยภาษาไทยใหญ่สิเขาจะได้นั่งอ่ะ
นอน
นอนนอน
ขาไปยืดขาไป
ฟังรู้ฟังรู้แต่ว่า
ยืดขายืดขานอนเลยนอนเลย
นอนนอนลง
เราใช้วิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
ชิดลงหน่อยลงหน่อย
ศาสตราจารย์
ตัวลงอีก
อาปาก
อาปาก
กว้าง
เออรู้ดิ
อ่ะพี่หมู
เอาช้อนหน่อยช้อน ขอช้อนก่อน
ขอช้อนสั้นอันได้ไหมคะ
ยายขอช้อน
ช้อนอะไรก็ได้
ประตูเปิดยากแล้ว ขอช้อนอันนึงยาย
งับมือผมจะได้งับช้อนก่อน
มือเขาเก่งไง
มือเก่ง
กลัวไหมเนี่ย
แม่พูดแปลด้วย
กลัวไหม
ส่งกู
กลัวป่ะ
บอกอ่ะ
กลัวไหม
กลัว
อ๋อกูครับ
กลัวก็พูดดิ
พูดดังๆอ่ะพูดดัง
มันไส้งั้นเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาพูดแล้ว กลัวไหม กลัวครับ พูดดังๆกว่านี้ลูกผู้ชายต้องพูดดังๆเนี่ย
พูดหลังกว่านี้
พูดดัง
ๆดัดเสียงดังกันวะ
มึงไปแอบชักว่าวที่ไหนมาหรือเปล่า
พูดเสียงดังกว่านี้
ๆ กลัวไหม
กลัวกลัว
พูดดังๆ กลัวครับ พูดดังๆ
พูดเสียงดัง
เอาดังกว่านี้ เออ กลัวครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรเราอ่ะ
ต้องใช้จิตวิทยาบางทีเด็กมัน
ชื่อ
เราไม่รู้ละมันไม่ให้ไป เราต้องใช้ตรงนี้ก่อนอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ว่ายังไง
มึงพูดเร็วๆดิ
พูดดังๆ
พูดดังๆพูดดังๆอ่ะ
ชื่อ
ชื่อหังไหนวะ บอกเขาเลย
เองพูดเร็วๆ พูดเร็วๆอ่ะพูดเร็วๆอ่ะ
ลัดยังอ่ะ
น่ะ
เนี่ยกำลังทำวิธี
เออเองรู้
ลัดยังชื่อหังไหนวะ
ดาบแห้งๆอ่ะ
พี่หมู
อ๋อจำเอ
อ่ะพี่หมูงั้นเลย
อาปากอาปาก
อาปาก
ชื่อสามเอ เขาพูดชื่อปกติเขา
เอาลิ้นขึ้น
เอาลิ้นขึ้นอ่ะ
เอาลิ้นขึ้นอ่ะเอาลิ้นขึ้น
เอาลิ้นออกมา แลบลิ้น แลบลิ้นออกมา
อ๋อลิ้นขึ้นแบบออกมา
แลบลิ้นออกมาเยอะ
เมียบลิ้นออก
ออกมาเยอะ
เมียบออกยาว
ออกมาเยอะ
เขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำ
ออกมาเยอะ
เอาออกลิ้นยาวๆเอาออกลิ้นยาวๆเอาออกลิ้นยาวๆหน่อย
เอาออกลิ้นมายาว
ดึงเลยดึงเลย
เอาออกลิ้นยาว
เล็กเอาเลย
มันจะได้พูดเก่ง
มันลื่น
เป็นกู้ภัยทำได้ทุกอย่างครับพี่
แลบลิ้นออกมาแลบลิ้นออก
มึงกัดกระทืบแม่งเลย
แลบลิ้นออกมาก่อนแลบลิ้นออกมา
แลบลิ้นเนี่ย
แลบลิ้นออกมาดิ
เมียบี้ออกมา
แลบลิ้นออกมา มันกระดกกินเก่งก็ตรงนี้เลย
เขายาเขาไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ แต่มันแลบลิ้น
แลบลิ้นออกมา
ต้องดึง
พ่อพูดสิภาษา
เมียบี้ออกมา
ดึงให้มันเจ็บแล้วมันจะ
ยาวๆยาว
แลบยาวๆออกมาเลยแลบออกมาเลย
ยาวๆยาว
เลีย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 นั่นแหละเลียมาก่อนเยอะ
อาปาก
เอาออกเอาออกยาวๆเอาออกยาวๆเอาออกลิ้นยาวๆเขาไม่
ๆเลือเยอะ
พี่ต้องล็อก
ทำอะไร
พี่ต้องล็อกกรามไว้
นี่เนี่ยล็อกแล้ว
เขายาเขายาเขา
ดึงโคนลิ้นเลยมันจะได้พูด
เปลี่ยนออกยาวๆเปลี่ยนออกลิ้นยาวๆ
มึงไม่พูดกูว่าดึงลิ้นให้เจ็บเนี่ย
นี่
เปลี่ยนออกลิ้นยาวๆ
อย่ากัดอย่ากัด
กัดมือ
อย่ากัดมืออย่ากัดมือ
เฮ้ย
มันอ้วก
อ้วกอ้วกเอา
อ่ะมึงพูดเลยมึงพูดทีเนี้ยมึงไม่พูดดึงอีก มึงจะพูดไหม
มันอ้วก
เอามาชิ
เดี๋ยวชื่ออะไร
เอามาชิที่ผ่ากลางที่ผ่ากลางที่
พ่อแม่ถามสิชื่ออะไรแม่
ชื่อ
ให้พูดเร็ว
แม่เรียกทางหมดที่ชื่ออะไร
ชื่อทั้งนั้นว่า
แม่พูดสิ
ชื่อทางอะบอกเขาไอ้ชื่อทาง
อันนี้ของใครอ่ะอันนี้ของใครอ่ะ
หมอทำที่อะไร
เอาออกก่อนนะ
ๆเอาเลยเอาเลย
หนองโพงจ้ะ
เอาออกก่อน
หมอไม่ทำหรอกเนี่ยนี่กู้ภัยกำลังทำอยู่
เอาออกก่อนเนี่ยเอาออกเลยเอาออกเลย
ที่จุดประสาทเขาที่เขาเจ็บไปว่า
ชื่ออะไร
ใช่คือเขารู้ตัว แต่ผมไม่รู้ว่าลิ้นเขาอะมันทำไม
นี่อะไรของใครนี่ของใคร
เฮ้ยชื่ออะไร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 เนี่ยรู้เนี่ยเองอะรู้อะไรเองไม่พูดอะ
ชื่อทั้งนั้น
ชื่ออะไร
บอกยังไง
บอกแห้งๆบอกแห้ง
บอกยังไง
อ่ะชัดแล้วเนี่ย อ่ะแล้วทำไมเองไม่พูด
นั่นอะไรของใครนะ
พ่อถามสิทำไมเขาไม่พูดพ่อถามสิ
ช่างน้ำพูดนะว่าช่างน้ำด้านนะว่า
เอาข้อมือออกก่อนนะ
สองข้างเลยพี่หมู
เอาพูดมา
พ่อถามเขาสิทำไมเขาไม่พูดเป็นอะไร
เอาผ้าเช็ดนี่หน่อยเช็ดน้ำลายนี่หน่อย
ที่แขน
เองลองพูดดิเองไปเจออะไรมาอ่ะไปถามมันพูดไปเจออะไรมา ถึงไม่ยอมพูด แต่มันพูดชัดแล้วเมื่อกี้
เริ่มแล้วหมอปลาไม่เอามีด
ฮะ
แตะหมอปลามีดแตะยัง
ไม่ต้องแตะ
ไม่ต้องแตะใช่ไหม
เมื่อกี้
เอาเร็วๆ
ตัวแตะเลย
ชื่ออะไรบอกเขาเลยบอกยังไงชื่อทั้งนั้นว่า
ชื่ออะไรอ่ะแกชื่ออะไรชื่ออะไรพูดมาฮะชื่อสำลี
เอ
อ่าพูดดังๆถ้าเองพูดไม่บังมันดึงไปเนี่ย
ดันยังวะดันยังบอกสักคำหน่อย
บอกแห้งๆบอก
ฮะ
หลัง
ชื่ออะไร
ชื่อทั้งนั้นว่า
ๆบอกเสียงหลัง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อทั้งนั้นว่าบอกยังไง
หลัง
บอกกันเนี่ย
ชื่ออะไร
บอกอะไรบอกเสียง
ชื่ออะไร พูดดังๆพูดดังๆปกติเขาพูดดังไหมพี่
ดังๆวัดเสียง
เราพูดเร็วๆเขาจะได้ช่วยเรา
ปกติอย่างเรา
อ้าวเราชื่ออะไร
ชื่อหังนะวะบอกเขายังไง
บอกเสียงแห้งๆอ่ะ
เสียงยัง
เอามีดด้านเอาไม้หน้าสามมาดิซัดเลยไม่พูดอ่ะ
บอกทั้งคำเลย
บอกแห้งๆอ่ะ
มันรู้เนี่ย
บอกไง
ถามที่ไปเจออะไรมา
ไปเจออะไรมาเราไปเจออะไรมาไล่ฟังหน่อย
กันยาสังมานะวะ
เจออะไรมา
ที่เหตุการณ์ยาหัง
เขาอ่านออกเขาเขียนได้ไหมเนี่ย
พูดสิพูดแล้ว
ฮะ
กันยาสังที่เหตุการณ์นั่นนะวะ
ไปเจออะไรมาลองเล่าให้ลุงฟังหน่อยดิ
บอกลุงฟังว่า
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นชื่อนะวะที่เหตุการณ์นั่น บอกไงบอกเขาเลย บอกเขาเลย
มันเจออะไรมา
บอกเขาแห้งๆอ่ะบอกเขาแห้งๆอ่ะ
เอาไปพูดเร็วๆเดี๋ยวว่าพาไปเล่นเกมมา
ไปเจออะไรมา ได้กระตุ้นให้ไม่เป็นไร หนักทีเนี้ย ดึงเส้นให้
เอาแล้ว
ดึงเส้นให้ทีนี้เองเจ็บแน่
เขาถามเขาเป็นระยะระยะสิไปเจออะไรมา
ถ้ากูเขาพูดแห้งๆพูดแห้งๆอ่ะ
พูดยัง
ดึงเส้นให้ทีนี้เองกระตุ้นเอง
เจออะไรมาลูก
ถามว่าเจออะไรมา
เขาพูดเสียงดัง
ชื่ออะไรบอกแล้ว
เขาถามว่าไปเจออะไรมา
แบบไปเจออะไรมา
บอกเลยบอกเสียงดังๆอ่ะ
เมื่อกี้มันพูดเลยแหละแต่มันเหมือนมันอาย
ใช่
อายหรือไม่รู้มัน
พ่อถามสิให้พ่อแปลคนเดียว
ก่อนหน้านี้นี่เขาพูดแบบครับอะไรแบบ
ใช่ใช่ก็คุยแบบเราปกตินี่แหละ
ไม่เป็นไรกระตุ้นให้
พ่อถามซิไปเจออะไรมา พ่อถามซิพ่อ
เอาดึงลิ้นไปอีกรอบนึง
ถามซิ
ดึงอีก ดึง
พ่อถามเขาสัก
เจ็บแน่เองไม่พูดให้พูดให้โอกาสพูดเองไม่พูดเองก็ต้องดึงลิ้น จะพูดไหม
ไปเจออะไรมาลูก
จะพูดไหม
ไปเจออะไรมาสามี
บอกเขาไปเลย
จะพูดไหม
เมื่อกับย่าหังเนี่ยมือเมื่อกับเยอะนั่น
ดึงพี่
ไปเจออะไรมา
โอ้ย่าหังเนี่ยมาตอนนั้นถามที่ไหนไปหมด
พี่หมูอีกรอบนึง
ว่าไง เร็วเร็ว
เอาถามที่พ่อไปเจออะไรมา
เมื่อขันชังเนี่ยมือกับเยอะนั่นมือเชื่ออะไรเนี่ย เมื่อย่าหังเนี่ย มีหังที่นั่นมีหังเนี่ย
บอกเสียงดังๆนะ
บอกเสียงดังเนี่ย บอกไง
โอเค
หมดเวลาดึงเลยดึงเลยเมื่อกี้
ลุ้นแย่แล้วเนี่ย
พี่หมู ลิ้นลาลิ้นมา
บอกเขาแล้วเบน อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อ้าปากลูกอ้าปากจะได้หาย
อ้าปากอ้าปาก
ช้อนช้อน
ยังไงเอาพูดดีเร็ว
จะได้
เราต้องพูดเร็ว
เขารู้อ่ะ
เดี๋ยวออกแล้วเบน
อ้าปาก
เงียบลิ้นยาวๆทำให้พูดเสียงดัง
ทำพูดเสียงดังมายาว
เมื่อกี้เขา
ยาวเลย
เสียงดังๆอ่ะ
เอามือลงมือลง
แล้วพี่ออกมายาว
ๆย้ายออกย้าย
บีบวนนมก่อนบีบวนนมก่อน เองพูดไหมเองจะพูดไหม ถ้าพูดก็จะไม่บีบหัวนม
บ่กูละแห้งๆอ่ะ
จะพูดไหม บีบนั่นเป็นบีบหัวนม
ละเสียงแห้งๆบ่กู
บีบอ่ะเองจะพูดไหม
โอ้ยก่อน
เองอะรู้นะเองไม่พูดอ่ะ
พูดมา
มึงให้กูซาดิสอ่ะมึงนั่งเลยมึงพูดอ่ะมึงให้กูซาดิส มึงเล่ามา
ไปเจออะไรมา
สามเอเจออะไรมาบอกมา
เร็ว
ไปเจออะไรมาวัน
ไปเจออะไรมา
บ่กูละเสียงแห้ง
เจออะไรมา เร็ว
พ่อถามสิ
หันช้างมาเนี่ยว่ามือกับโยนั่นหันช้างเนี่ยว่า
เจออะไรมา
ชื่อได้เปลี่ยนเนี่ยว่า เป็นช้างได้เปลี่ยนเนี่ย
เราไปเห็นอะไรมา
จะได้ช่วยได้ไงลูก
เออคนช่วยเขาอ่ะ
หนึ่ง
ไปเห็นอะไรเนี่ยว่า
สอง
ไม่มันจะให้บีบหัวนมอย่าให้บีบหัวนม อ่ะจับแขนบีบหัวนมเลย
ยังไง
เจออะไรมา อ่ะพูดมาพูดมา
ได้เป็นคนเคยเฮ็ดจังอ่ะ
เอามือมานี่
ถามสิมีใครทำอะไร
พูดมา มีใครทำอะไรเรา
ละเสียงแห้งๆอ่ะ
ถึงยังเจอหังมาเนี่ยว่า
ก็หันหางมาตีกัน
เฮ้ย
งั้นอีกนะ
ตีกันตีงาน
นั่นบีบหัวนมนะ
หางมาบอกเขา
อ่ะบีบหัวนมนะ
บอกอ่ะ
เจออะไรมา
เจออะไรมาบอกพี่ก็หน่อยเจออะไรมา
ที่เขาทำงานอ่ะ
เดี๋ยวทำงานหันช้างมาเนี่ยว่า
บอกไอ้บอกเสียงแห้งๆอ่ะบ่กู
พี่ เด็กไม่มีใครลวนลามอะไรนะ
บ่กูบอกเสียงดังๆอ่ะก็เหตุการณ์
เรากลัวมากนะตรงเนี้ยเพราะว่า
เนี่ยน้องมันกลัวสั่นมากเลยเนี่ย
เรามีใครลวนลามอะไรเราไหม
พ่อถาม
เขาทำงานอะไรกับใคร
อ๋อมีคนมาอยู่ในตัวห้ามีคนดูบ้านนะ
ไม่ใช่
ไม่คนรอบข้างเนี่ยแหละ
มีคนอนาจารไหม
อาจารย์หรือลวง
มีไหม
ตัวจับอะไรเงี้ยมีไหม
ถ้าอาย
อวัยวะ
ถ้าอายเดี๋ยวไป
เงี้ยมีไหม
ถ้าอายไปบอกกับพี่สองคนโอเคไหม
เออ
เล่าให้ฟังได้ไหม
อ่ะพี่พูด
อ่ะลุก
พ่อพูด
ถ้าไม่งั้นลุก
พ่อพูดก่อน
มีคนจับมือห้านะวะ ฮะ มีคนจับมือห้า
เพราะว่าหลายเคสนะพี่
ในตัวจะมีคนจับไว้นะวะ
เหมือนมันกลัวๆสั่น
ละเสียงแห้งๆอ่ะ
มัน
เนี่ยเขายังสั่นอยู่เลย
ละเสียงแห้งๆบ่กูละเสียงแห้ง
อ๋อได้
เล่าให้ฟังหน่อยไปเร็ว อ่ะไหนลุกอ่ะ
พูดเอา
ลุกดิ
ลูกเชื่อ
พี่หมูลองเข้าไปแอบคุยมาสองคนเลย ผมว่ามันต้องเจออันนี้มากเนี่ยมันรู้เลยเรื่อง
เล็กไหม
ไป ฮะ ไปนะ พอแล้ว พอแล้วการ์ตูนไม่ใช่การ์ตูนยังงามด้วย ผมกลัวมากเลย